อืมคิดได้นะเลยอ่ะทงย่างมาเราไปซื้อตัวไฟ
ยาซะดิ
กระทามนั่นไหม
ฟ้าความคิดแบบนี้ก็มีแต่หมู่สูนี่แหละ
อืม โอ้งามขนาดเลย
เออโรยเกลือค่ะโรยเกลือ
อืม
อืม
<laughs> บ่ได้แจมน้ำป้าได้แจมน้ำลีลาเลยค่ะทาง <laughs> นะ ล่ะตามแต่มึงอาเลิกคิด อันมึงอาทงย่างมัดเสื้อฮะ
จะบ่มี
เบิ่งลามานี่เบิ่งดูมานี่อ่าเอาป้ามึงมานี่ เอาออกมา
ล่าสุดกูก็ปิ้งแล้วเชียว
มาเนี่ยมาเนี่ย
ย่ามันเชียว
ทำไมอาหารจังโลซึ่งเราไว้กี่นะมาเอาไหม
ย่ามันเชียว
เคี้ยวมือด
กะอันูนี้คือเนี่ย
เคี้ยวมือไม่ทัน
กำลัง
โอ้สุดยอด สาวขายปลา ขายสาวขายปลานิล
ไม้ การไม้
ตอนนี้ตามนปิดร้านปลานิลเพราะว่า เอาเข้าตู้แช่หมดแล้วก็เลยตามนก็เลยมา
มุนา มุนาลอกโซซี
อืม นี่ทุกคนอันนี้ก็คือป่า ป่าที่ขอนำผู้บ่าวที่ว่ากายมา
ผู้บ่าวลูกซอง
อืมผู้บ่าวลูกโซ่
อืม อืม
นี่ทุกคน
บ่ว่า
เมนูแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ป่าผัวเขา
ใช่เวลาสิเราสิเลยก็ได้เงินนี่แหละบ่
ชีวิตเศร้าเนาะขนาดป้ากับพวกปัญญาเมื่อกิน
พักด้วยจ้ะ เอาผักเอามาอันแก้วละอาตัวอันหอมปีนะ พักก็หมดเลย ผักอ่ะ
โมฮอนเนี่ย ฮอนก็เลยเนาะยานไหม
จนไหม้ละกันข้าวปุ้นน่ะเสื้อป้า
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือ
เสื้อข้าว
สาวสาวบ้านโพนสีเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซกงกันข้ามกับบ้านเพง อ่า หนองคายบ่โอ้บ่แม่นหนองคาย อืมคิดก่อน บุ่งคาเนาะทุกคน อืม กงกันข้ามกับบุ่งคา ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะทุกคน พายุก็เข้า
เมื่อบ่ได้หั้นนะบ่ฝนตก
ส่วนป่าก็น้อย
ตีดีๆเดี๋ยวอย่าจิ้มกันเลย
บ่คันย้านเฮงก็ขึ้นเที่ยงนี่แหละ ขึ้นเที่ยงแถวนี้แหละ เอื้อแล้วก็ยังเมื่อ ทุกคนได้ป่าแล้ว อันนี้ก็คือ ป่า ป่าไหลมองมา นี่
เอาไปขังไว้อยู่ห้านตัดผม ล้างอะไรอันนี้เวลามันล้าง
นี่กำลังปิ้ง อ่าตอนนี้หลานเรากำลังปิ้งให้กินแล้วทุกคน อันนี้ก็คือ
อีนี่เลยจะบ่มา
ป่าที่ได้มาจากการไป
พูดขึ้นเลย
อ่า ไปกวาดมอง เขาเอื้นว่ากวาดมองนะทุกคน
อืมพ่อส่งมาอนุญาตนะ
นี่ปิ้งเนาะ
คือเราอะเป็นเพื่อน
อืม
พักจะได้กินเบียร์อุ่น
อันนี้ก็จะได้อยู่ประมาณสองสามโลมื้อนี้ ได้พอได้พอกินอยู่เนาะทุกคน อืม
เขาทราบเขาจะ
อันนี้วัดไอ้โน่จากบ้านเลยเนี่ย
เมียกินนี่ทำอะไร
นี่ทุกคนอันนี้
ตาย
ปิ้ง
ปิ้งอีมอนมะ
ปิ้งปลากัน
โอ้เบกแพ้สิเบียร์น้ำถงพี่ใส่จังเย็นนะ
ฝ่าบอกกี่
แล้ว
น่ะ
เป็นมาลาพี่จักคนเลย
ไอ้โน่ ไอ้โน่ยป้าบอกบอกกี่
เอาเจ้าได้หางไปซะ
ป้าบอกพอกี่ฮันปิ้งอีมอนกินว่าเออ
บุยินไม่สามารถผู้ได้กินหัวนะ เอาเฮ้ยจะม่อนเนี่ย น้ำมันสองน้องไอ
เนี่ยเอ๊ะบ่เคย
นี่คือเสื่อมอยู่อ่ะ
ช่วยปรุงกัน
อันทุก
โบกะสิห้าก็เคยเห็นแต่อันนี้ปิ้งป่าหัวลงอะห่างลง
ไปเลยน้ำเจียวอยู่นะ
ปลาหลวงเนี่ยกับมาป่าได้
เด้ฟองน้ำเจียวอันของ
เอาสกปลาลวงเดียวเลยดิจ้ะ
มึงเบื้องหลวงนึงเลยนะ ป้านมึงว่าคือการเนาะแม่นอะไรอันนี้เฮ้แม่นอะไร
<laughs> เอาสจูบเดียวเนาะ
แต่อีนี่ข้าวบ่ได้นะ
โบเมื่อกี้ใส่พอ เอาเลย
โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวนะ ตอกอ่ะนี่เปะบอกเนี่ย
อ่า
เอาไปอีกแกเอาแม่ขมเอาไปปิ้งหม้ออีเจ้าเลิกว่าคัดอยู่แล้วมือนี่เบิ่ง
อ่า อืม
ปิ้งคนกะมา มีปรากฏกับเมนบ่
นี่แบบนี้เลยทุกคน
แล้วเราปรากฏมึงยุบไปเลยมึงเบิ้งเบิ้งมันเอา
ประมาณนี้
เบิ่งน้ำมือเมียเขาไหม
ปิ้งนี่ปรากฏที่อันนี้นะ
นี่อันนี้แม่บุญ
อืม
เอ๊ะทางนี้ อันนี้
อันนี้เราบ่อยากอยู่ไปเลย
เราป่า เออสบิดมาบิดมาไอ้เหี้ย
เบิ่งมาล้างก่อน
สารภาพ
อันนี้ก็คือขั้นตอนการล้าง โอ้ย ล้างเอาขี้ทรายออกก่อน แป๊บนะคะมันไม่ตก เอะแล้วเปลี่ยนมีหมอน
บุเป้จริงนะ
ปิ้งเนี้ย
บิดมาบิดมาเลย
ปิ้งนี่สกปรก นี่ทุกคนเกลือนิดหน่อย
อันนี้แม่รีบอยู่จับเลย
อันนี้ค่ะปิ้งบยาคักไปเลยนะ
หยิบสามสี่ตัวอย่า
อืม
ไม่ได้ได้เกลือก็ได้จำเจียวอยู่
อืมนี่ทุกคนแล้วก็ปิ้ง
เอ้ยปิ้งก็สุกเดินไม่ได้เลย ไม่เอี้ยอ่ะ
ปิ้งขนาดเธอสุกได้ ป่าอะไรยังไง
อืม ล้างมือกัน โอ้ได้แล้วของถูกอันนี้ ปิ้งกัน
ผักสลัดเขาก็มี ปลักวนมาเลยนะ
โบ ค่ะค่ะ
หน้าท่ามาจากเป้าเลย ปิ้งเด็กเชียวไม่โน
เพิ่นว่าเจ็บได้กี่แบบนี้จึงเจ็บได้จิ
ปิ้งเล็กผมก็แซ่บไม่ได้ม่อนได้
เอาสุกแล้วตัวเนี้ยไปละ ได้ละ อันนี้นะ ตาข้าวละ
สะบติ่งนะเจ๊
สบดินนะแปลว่ากี่ได้ เอ๊ะกี่กี่คืออาหารกี่แม่
เออยู่นั้นเนาะน้ำกระต่าเนาะ
กี่คืออันเวียดนามกี่อะนะ
เออสาวลงถ้วยแก้วสันแว่น
เออ
สกัดจุดบันนึงแล้วครับ
จากเวียดจากลาวลาวอินอีกเนี่ย ดูจากช่องนี้ก็สิ
สำหรับคลิปนี้ลินดากะสิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อขอบใจหมู่คู่แล้วก็ขอบใจหลานสายที่พามากินปลามื้อนี้ ขอบใจทุกๆคนที่คอยเบิ่งลินดาและลินดาขอจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้สำหรับใผที่เบิ่งก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้เด้อ